สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการฟ้าวันใหม่ World อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นรายการฟ้าวันใหม่ World ที่จะนำท่านผู้ชมไปเที่ยวท่องโลกผ่านมุมมองของพวกเราสองคน พบกับผมเกตนิคม กฤษณเศรณีครับ
ครับ และผมธนัตถ์ ธนากิจอำนวยครับ วันนี้ครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นแรกเลยคือ Impact ของ corruption
คือผลกระทบของการทุจริต หรือการโกงนี่เองแหละ
ครับของทั่วโลกเลยนะฮะ ต่อมาครับ เครื่องบินของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาฟังกัน
คือ คืออย่างนี้ฮะ
อ่ะ
เครื่องบินของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยฮะ ไปถูกจับได้แล้วก็ ถูก
เดี๋ยวเราเก็บไว้เล่าดีกว่า
แจง ใน พับลิก
ครับ ต่อมาครับมีข่าวของ Playboy ประเทศไต้หวัน ทำไมถึงเป็นข่าว เดี๋ยวเราก็มาฟังกันนะฮะ และตำรวจ ที่ประเทศตุรกีถ่ายเซลฟี่ จนถูกตรวจสอบวินัยทำไมถึงถูกตรวจสอบนะครับ แล้วเราก็จะปิดท้ายเหมือนเดิมครับด้วยวิดีโอที่จะทำให้คุณมองโลกในอีกมุมมองหนึ่งครับ
ทีนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับพอเราได้สรุป ข่าว วันนี้ก็จะมีสี่ข่าว จบด้วยวิดีโอคลิปแล้วก็ quotation เป็น quote of the day ทีนี้ฮะ น้องนัทวันนี้เรามีอะไรจะพูดคุยกันก่อนไหม เพราะเห็นเกริ่นมาซะเร็วเลยสี่อันหนึ่งนาทีเองผมก็ไป
ผมจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษอาจจะพูดเร็วหน่อย เพราะหลังจากรายการเราครับพี่กล้วย มีอีกสองหนุ่ม ที่คงจะทำให้เราตกกระป๋องไปเลยทีเดียว
คือตอนนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมท่านใดที่เปิด รายการช่องฟ้าวันใหม่อยู่แล้วก็กำลังดูเราสองคนอยู่ หลังจากจบเราสองคนนี้มีรายการ รายการที่มีพิธีกรสองสองคนเหมือนกันเป็นหนุ่มสองคนเหมือนกันแต่ผมคิดว่า
รายการชื่อขอชัดๆ
แต่ผมคิดว่าพิธีกรเนี่ยก็อาจจะหน้าตา ใกล้เคียงกับเราก็จะมีคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับแล้วก็พี่เอ๋
ครับและคุณเออรรถวิทย์ ฮะ
สุวรรณภักดีนะครับที่จะมาจัดรายการเป็นรายการสดต่อจากเรา
ครับผม คือวันเนี้ยถ้าเราจากสองวันที่ผ่านมาเวลาเกินไปนิดนึง วันนี้เกินหนึ่งวินาทีก็ไม่ได้
ฮะ หนึ่งวินาทีก็ไม่ได้ครับ
เพราะเพราะทราบเลยว่าทางบ้านเนี่ยอยากอยากดูรายการต่อจากนี้ นะมากนะครับอ่ะงั้นผมขออนุญาตไปเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาข่าวต่างประเทศครับผม
ฮะ ครับผม